เพื่ออนาคตของลูกรัก แม่มั่นใจ Hi-Q Super Gold
มาถึงช่วงนี้นะครับ Hip Recommend นั่นเอง
เบรกที่แล้วเกริ่นไปว่าเนี่ยน้องดีนะครับผมเขาจะมา
ครับ
recommend เพลงของเขาด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเบาๆ
<laughs> งั้นไปฟังเขาแนะนำตัวเบาๆด้วยตัวเขาเองครับผม
ช่วง Hip Recommend
สวัสดีค่ะดีเดอะสตาร์9ค่ะ เพลงตัวเบาๆค่ะก็เป็นเพลงที่มีความหมายเหมือนว่าเราเนี่ยแอบชอบใครสักคนหนึ่งค่ะแล้วเวลาที่เราอยู่ อยากอยู่ใกล้ๆกับเขาเราอยู่ใกล้ๆกับเขาแล้วเรารู้สึกแบบเราตัวเบาๆเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วแนวเพลงก็จะเป็น ป๊อปใสๆแล้วก็มีความเป็น R&B อยู่
อยู่ข้างเธอ แล้วมันตัวเบาๆและมือไม้มันสั่น มันล่องลอยมันไหววันมันไม่เหมือนเคย
ตัวเบาก็ยากตรงที่คือต้องรู้สึกก่อนนะคะถึงจะร้องได้ก็ตอนที่อัดก็พยายามบิวให้เรารู้สึกอะค่ะแล้วก็มีช่วงท่อนพีคด้วยก็ ยากอยู่ค่ะ
อยู่ข้างเธอ แล้วตอนนี้ ฉันตัวเบาๆและมือไม้มันสั่น มันล่องลอยไหววันไม่เหมือนเคยกับความฝัน ฝัน ฝัน ฉัน อยากหายใจ ใกล้ๆเธออยากมีหน้าเธอคอยกวนจิตใจ
ก็อยากฝากทุกคนนะคะช่วยติดตามด้วยนะคะในเพลงตัวเบาๆค่ะแล้วก็ฝากดาวน์โหลดเพลงด้วยนะคะดาวน์โหลดได้ทางดอกจัน1235009ค่ะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือดาวน์โหลดได้ทาง iTunes ค่ะ
ฝัน ฝัน ฝัน
ฝันพอแล้วสูงไป
แต่พี่ชอบตอนนี้เป็นการย้ำสามโน้ตแล้วสูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีกและหลังๆมีเปลี่ยนคีย์ด้วย
ใช่ใช่ครับ ใช่ คือตอนแรกเนี่ยฟังเพลงนี้นะฮะคิดว่าจะเป็นเพลงแบบว่าช้าๆ easy listening แต่พอหลังๆคือน้องมีปล่อยพลัง
ความเพราะ
ครับผม
ไม่เบาเหมือนชื่อเพลงเลย
ใช่แล้ว
ตัวเบาๆของน้องดีเนี่ยครับผมจะลอยไปติดหูคนทุกคนที่ได้ฟังเพลงนี้
ครับ เมื่อกี้เราก็ฟังของรุ่นเล็กไปละคือน้องดีเป็นแบบรุ่นใหม่
นะฮะ
The Star 9ครับใช่แล้ว
พูดถึงแก้มปะ ตอนเราดูคอนเสิร์ตเดอะสตาร์9นะตอนที่แก้มดวลเพลงกับน้องดีนะเพลงยาวหยุดเวลานะ
โอ้โห
โอ้ย
วันเวลาไม่ไหว
ทั้งสองคนคือมีการแบบพ่นพลังใส่กันพ่นไฟใส่กัน
ครับ นะฮะงั้นเราไปฟังเพลงของน้องแก้มเพลงนี้เลยดีกว่าครับผมเพลง
กามเทพครับ
เพราะ
โซฟรีเอ็กซ์ตร้าไดสบายผิวไม่อับชื้น
แฟนคลับหนุ่มอ้นหรือเปล่าถ้าเป็นแฟนคลับหนุ่มอ้นเนี่ยนั่งเลยนะนั่งเลยนะเปิดป้ายไฟเลยนะครับผมว่าตอนนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลัง
ใช่ครับ
MV เพลง
ไม่รับปากแต่จะพยายามนั่นเองครับผมในช่วง Fish Eye ครับ
ช่วง Fish Eye
สวัสดีครับ ผมอ้นเดอะสตาร์9ครับ ก็วันนี้มาถ่าย MV ในเพลงแรกของผมนะครับ ไม่รับปากแต่จะพยายาม สนุกมากเลยครับ ตั้งแต่เช้าเนี่ยมาถึงถนนข้าวสารผมก็วิ่งเลยครับ
ก็คำเดิมว่ารักนั้นยังดังในใจ ให้ไม่รักไม่รู้ห้ามยังไง จะท่องว่าเครื่องแค่ไหนก็ไม่รู้สึกเป็น มองหน้าเธอทุกครั้งยังจำน้ำเสียง
ต้องล้มสนุกดีครับ ถึงแม้อากาศจะร้อน แต่ผมก็ตั้งใจทำงานครับ อยากทำให้มันออกมาดีครับผม
รู้เหมือนกัน
4 3 2 action
เธอได้ไหม ฉันไม่กล้ารับปาก
Action เดิน
พยายาม
Action เดิน เดินไปให้สุดเดินไปให้สุด
ให้ล่วงดีซ้ายให้ล่วงดีซ้ายให้ล่วง เอาวิ่งไปแล้วคนเหยียบเตะไปเตะมารถทับ
ถอย ถอย ไปจะคานหนึ่งสองสามจะคานไปเก็บ รถทับ โอ้ยรถทับ โอ้ย รถทับไปมองอีกทีหนึ่ง
ไม่เคยคิดเลยครับ <laughs> ว่าจะได้เป็นพระเอก MV ครับก็แบบจากที่ดูหลาย ๆ MV ก็แบบรู้สึกว่ามันน่าจะง่ายอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่เลยครับ การที่เราทำงานตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำงานคนเดียวครับ ก็จะมีพี่ๆหลาย ๆ คนที่ช่วยเรา มีเบื้องหลังอะไรเงี้ยฮะคือมันต้องตั้งใจทำจริงๆครับ เพราะว่าอาจจะทำให้พวกพี่เขาเหนื่อย แล้วก็อยากทำให้ผ่านเร็วๆครับสำหรับตอนที่ยากที่สุดในวันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นตอนที่วิ่งมาเจอนางเอกอะครับ วิ่งตามนางเอกแล้วรถของผู้ชายอีกคนนึงก็ออกไป กับพร้อมนางเอก เพราะว่าตอนนั้นต้องร้องไห้ด้วยครับ แล้วก็มันต้องออกมาจากข้างในฮะ
ก็คำเดิมว่ารักนั้นยังดังในใจ ให้ไม่รักไม่รู้ห้ามยังไง จะท่องว่าเพื่อนแค่ไหนก็ไม่รู้สึกเป็น
ก็ขอฝากติดตาม MV ของผมด้วยนะครับ ไม่รับปากแต่จะพยายามนะครับสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับ กดดอกจัน 123 5009 แล้วโทรออกนะฮะ แล้วอีกช่องทางหนึ่งนะครับ โหลดทาง iTunes นะฮะ อ้นรับปากเลยครับ ว่าเพลงนี้อ้นพยายามมากเลยครับ
ฉันไม่กล้ารับปากแต่จะพยายาม
คือวิ่งทั้งเรื่องจริงๆคือพระเอก MV เหมือนกับวิ่งเพื่อจะไปหานางเอกไง
พยายาม
พยายาม
แล้วก็พยายามมากด้วยนะ
พยายามจริงฮะ
แล้วก็เป็นการแสดงอารมณ์ใน MV ตัวแรกของตัวเองของน้องอ้นที่แบบว่าเจ๋งมากนะสำหรับพี่นะ
ครับ
MV ตัวแรกเล่นได้ดีขนาดนี้เนี่ยอนาคตไกลครับอ้นครับเราดูเบื้องหลัง MV ไปแล้ว
ครับ
เรามาดูเบื้องหน้ากันบ้างดีกว่าว่าความพยายามในการวิ่งของน้องอ้นเนี่ย
จะเป็นยังไงจะเท่แค่ไหนจะเศร้าแค่ไหน
ครับ
ไปดูเลยครับ ยังไงล่ะสงสารพระเอกไหม
ใช่จริงๆแล้วนะถ้า เกิดมีคนมาบอกเซนว่าจากเป็นแฟนกันนะเฮ้ยเป็นเพื่อนกันเถอะ
ทำใจยากนะ
ใช่
อยู่ดีจะมาบอกให้เราเปลี่ยนจากแฟนเป็นเพื่อนคือเหมือนกับเปลี่ยนสถานะอะจากแฟนกลายเป็นเพื่อนเหมือนใน Facebook อะ แบบว่าคบหากับผู้คนนี้
มี
กลายเป็น
ก็เป็นโสด
โสด
นั่นไงจริงๆมันลำบากนะครับผมแต่หนุ่มอ้นทำได้ดีนะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่รับปากแต่เขาจะพยายาม
นั่นแหละ ถูกต้องครับพี่ดิว
ถ้าเกิดใครชอบเพลงนี้นะครับผมดาวน์โหลดได้เลยดอกจัน123 5009ครับ
ถูกต้องแล้วครับแต่ว่าเรามีอีกหนึ่งผลงานเพลงของ The Star 9 เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราจะเป็น New Release Single นะครับพอซิงเกิลนี้ปล่อยออกมานะครับก็ขึ้น
ครับ
top download อันดับหนึ่งของ iTunes เลย
นี่ไงล่ะเจ๋งวะล่ะเจ๋งวะล่ะครับผมไปชม
ใช่
New Release Single เพลงนี้เลยครับผมบอกตรงๆรักจังเลยครับ
ตอบโจทย์ ที่ใจ
Star Club New Release Single ซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่คุณไม่ควรพลาด
จากคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร
ติดตามมิวสิกวิดีโอได้ที่นี่เร็วๆนี้
พี่ดิวบอกตรงแบบฟินมากอ่ะฟินมวกมวกเลย นะเพลงนี้ก็ดีนะคือแบบเรามีการนำศัพท์วัยรุ่นมาใช้ในเพลง
ครับผม ไม่ไงพี่ว่านะน้องๆหลายๆคนน้องๆวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยเชอรีนเป็นเพื่อนเราอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนว่าเชอรีนแบบร้องเพลงนี้กำลังคุยทวิตเตอร์กับเชอรีนอยู่แล้วฟังเพลงนี้
อย่างนั้นนะครับผมถ้าเกิดใครชอบเนี่ยนะครับผมตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้วใน iTunes Store นะ
ใช่ครับ
แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยดอกจัน123 5009ครับผม พักสักครู่ช่วงหน้าน้องๆในสตาร์เก้าเขาจะมาบอกกันว่าเขาปลื้มพี่ดิว
เอ้ยเขาปลื้มอาจจะปลื้มเซนก็ได้
อะไร
เราต้องรอฟังช่วงหน้าฮะ
เขาปลื้มพี่บี้หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วนะครับผมน้องๆเดอะสตาร์เก้าเขาชอบรุ่นพี่เดอะสตาร์คนไหนช่วงหน้ามาชมกันครับ เซนตอนที่เซนประกวดเดอะสตาร์เนี่ยถ้าเกิดประกวดเดอะสตาร์ต้องมีรุ่นพี่เดอะสตาร์
ใช่ใช่ใช่
ที่ชื่นชอบไหม เซนชอบใครไม่ต้องบอกพี่ดิวพี่ดู
อ๋อไม่ใช่พี่ดิว
เซนบ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้เลยนะ
แล้วฉันบอกว่าฉันไม่ใช่พี่ดิว
ใช่
แล้วฉันชอบใครชอบใคร
โอเค ก็คือตอนที่ประกวดเนี่ยคือเราก็ได้ดูแบบ รุ่นแรกๆมา คือต้องไปดูตั้งแต่รุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3อะไรเงี้ยมารุ่น 4 รุ่น5แล้วเราก็ประกวดปีที่6อะไรเงี้ยเราก็แบบชื่นชอบรุ่นพี่นิวพี่จิ๋ว คือเขาเป็นคนเชียงใหม่เหมือนกัน แล้วก็เขาเป็นคนที่แบบตัวเล็กแล้วแบบพลังเสียงแบบสุดยอดอ่ะ
พี่เอ็มด้วยดิ
พี่เอ็มด้วยใช่ใช่ปีนั้นพี่เอ็มก็เป็นแบบแชมป์เดอะสตาร์คือทั้ง 3 คนเนี่ยแบบเก่งๆทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ แต่ของพี่ พี่เลือกไม่ถูกเลยรุ่นหนึ่งนะพี่ชอบทั้งพี่สนนะพี่นิวพี่จิ๋วพี่ก็ชอบพี่บิวพี่ก็ชอบพอมารุ่นสองพี่เอ็มพี่นิกพี่พีคพี่เอิญพี่ก็ชอบพอรุ่นสามพี่อาร์พี่บี้ชอบหมดเลยจริง ๆ แล้วเนี่ยครับผมแต่ละคนรุ่นพี่แต่ละคนเนี่ยมีสิ่งที่เราดำเนินตามเป็นแบบอย่างดีๆ
ใช่เรียกว่าทุกคนเนี่ยเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเลย
งั้นตอนนี้นะครับผม The Secret ของเราเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องๆเดอะสตาร์9เนี่ยเขาปลื้มรุ่นพี่คนไหนกันบ้างครับ
ช่วง The Secret
เดอะสตาร์รุ่นพี่ที่ชลินชื่นชอบนะคะ ก็จะเป็นพี่แกรนค่ะ เพราะว่าเหมือนกับตอนเนี้ยก็เดินทางมาในสายเดียวกันชลินเองก็ชอบเต้น พี่แกรนเองก็ชอบเต้น ซึ่งชลินนับถือในความสามารถเขาที่สามารถเต้นไปด้วยร้องไปด้วยบนเวที และทำได้ดีทั้งสองอย่างอะค่ะ ซึ่งชลินอยากทำได้แบบเขาค่ะ
คนหนึ่งที่ผม ค่อนข้างถือว่าเป็นไอดอลมา ตั้งแต่แรกๆแล้วคือพี่บี้ครับ แต่ว่ายังไม่ได้เจอเขาจริงๆครับ ซึ่งผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอะครับ
พี่โน่ครับ เพราะว่าผมชอบสไตล์การแบบการเป็นเขาอะ เขาแบบเท่จริงๆครับ
ปลื้มค่ะ ปลื้มพี่ฤทธิ์ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ alert ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ตลกมีมุก แล้วก็ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเยอะค่ะ เป็นคนสนุกสนุกก็เลยปลื้มพี่ฤทธิ์ค่ะ
คนแรกนะครับก็คือพี่บี้สุกฤษฎิ์ครับ เพราะว่าพี่บี้เนี่ยเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเพลง เรื่องการเต้น เรื่องการแสดง พี่เขาสามารถทำได้ทุกอย่าง นับถือในตัวพี่เขามากๆเลยครับ และคนที่สองนะครับก็คือกันนภัทรนะครับ กันก็เป็นคนที่มีเสียงเพราะมากแล้วก็เขาก็มีผลงานออกมาให้ดูกันเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นละครนะฮะละครเวที ซึ่งผมก็ชื่นชมในผลงานของเขามากๆเลยครับ และอีกคนนึงนะครับก็คือฤทธิ์ครับ ตั้งแต่ผมได้รู้จักกับฤทธิ์มาอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยมาก เพราะว่าผมก็เป็นน้องใหม่ แต่ผมก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดี แล้วก็ friendly กับทุกๆ คนเลยครับผม
พี่โตโน่ครับผมเพราะพี่โตโน่นี่เป็นคนที่ friendly มากครับ จากที่ดูในทีวี จนถึงตอนนี้ก็รู้จักพี่เขาแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนที่ไม่ถือตัวเองเลย แล้วเป็นแบบอย่างที่ดีครับเขากตัญญูด้วย ชื่นชมผลงานพี่เขามาตลอดครับ พี่เขาก็ทำตัวดีมาตลอด ผมก็ชอบครับไอดอลผมเลยพี่โตโน่
พี่กวางเดอะสตาร์7ค่ะ เคยเรียนร้องเพลงด้วยกันค่ะ ก็เคยจะมาสมัครเดอะสตาร์7ด้วยกัน แต่ว่าแบมบี้ไม่ได้มาค่ะ พี่กวางก็เลยมาทำตามความฝันแทนค่ะ
เดิมอยู่แล้วผมชอบพี่ดิวอรุณพงศ์ครับ พอได้เข้ามาผมรู้สึกว่าผมชอบพี่ฤทธิ์อีกคนหนึ่งครับ เพราะว่าเขาเป็นคนสนุกสนานดีครับ แล้วก็ เขาเป็นธรรมชาติครับเวลาเขาอยู่บนเวทีแล้วแบบว่าเขาเป็นคนกันเองพูดจาตลกอารมณ์ขันอยู่ด้วยแล้วแบบว่าโอเคครับทำให้ทุกคนมีความสุขได้ครับ
จริงๆแล้วนะครับผมน้องๆไม่ว่าทุกคนจะชอบศิลปินคนไหนก็ตาม
ครับ
ก็ต้องดูเขาเป็นแบบอย่างดูในสิ่งที่ดีว่าเขาทำอะไรเขาฝึกฝนตัวเองแบบไหนนะครับเราจะได้เป็นศิลปินที่เก่งๆแบบเขาเนาะ
ใช่ครับยกตัวอย่างอย่างคนนี้เลยที่เขาเพิ่งได้แชมป์หมาดๆเลยตั้มเดอะสตาร์9นั่นเองนะครับเขาก็คงแบบว่าฝึกฝนเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อที่จะมาเป็นเดอะสตาร์นั่นเองครับงั้นเราไปดู MV เพลงนี้เลยฮะ
จะรักจนกว่าจะรู้ครับ